สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่สำคัญเกี่ยวกับตอน 988 กันอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองครับนั่นก็คือเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยถกเถียงกันเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเสียงแตกออกเป็น2ฝั่งนะครับนั่นก็คือไฟระหว่างซันจิกับคิงแห่งเพลิงไหม้นั่นเองซันจิที่มาในชุด Stealth Black นะครับผม Raid Suit ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าก็มาเต็มกันเหมือนกันซันจิเก่งขึ้นมากๆแล้วแต่ในฉากเนี่ยนะครับผมซันจิได้ถูกคิงอัดลงไปแบบรุนแรงมากๆเลยเสียงในตอนนี้นะครับผมท่านผู้ชมเนี่ยก็แตกออกเป็น2ฝั่งนะครับว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยบอกว่าคิงเนี่ยอัดซันจินะน่วมแน่นอนนะครับผมสาหัสน็อกไปเลยในการโจมตีครั้งเดียวแน่นอนอีกเสียงหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็บอกกันว่าโอ้ยพี่ซันจิไม่เป็นไรหรอกมันขำๆนะครับผมเดี๋ยวลงมาเนี่ยลุกขึ้นมาเตะคิงหน้าหันเลยเรียกได้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ทีมไหนนะครับผมก่อนจะเริ่มดูคลิปวิเคราะห์นี้กันเนี่ยนะครับลองคอมเมนต์ทีมออกมาด้านล่างก่อนทีมหนึ่งนะครับผมบอกว่าคิงตบซันจิ ทีม2นะครับผมบอกว่าซันจิเนี่ยอ่อนให้เดี๋ยวขึ้นมาตบคิงเลยครับยังไงลองคอมเมนต์กันมาก่อนนะทีนี้นะครับผมเรามาเริ่มเจาะลึกการต่อสู้ครั้งนี้กันเลยดีกว่าว่าฝีมือในตอนนี้นะครับผมมันน่าจะออกมาประมาณไหนตามความคิดเห็นของผมนะย้ำนะครับผมว่าตามความคิดเห็นของผมเองโดยตัวของผมเนี่ยนะครับผมเราเอา reference มาจากไหนอย่างนั้นเหรอครับซันจิมันน่าจะประมาณไหนนะโดยจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมนั่งคิดมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยซันจิก็พัฒนาขึ้นมากมายถูกไหมครับแล้วก็ได้เคยใช้ Raid Suit ไปแล้วด้วยเท่ากับว่าเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์ในการใช้มากขึ้นแล้วจากการที่ใช้ครั้งแรกกับเพจวันในระดับซันจิเนี่ยนะครับผมก็เตะเพจวันให้ดูมาแล้วนะครับผมซึ่งเพจวันเองเนี่ยก็มีฝีมือระดับ6ร่องนภาซึ่งผมคิดว่าถ้าซันจิเอาจริงๆเนี่ยอาจจะสามารถพอจะต่อกรกับ6ล่องนภาได้แล้วนะครับผมอาจจะสู้กันได้อย่างสูสีเลยแต่ถ้าให้พูดถึงระดับเดียวกับคิงเนี่ยนะครับผมคิงเนี่ยนะครับอยู่ในระดับที่อาจจะเท่ากับคาตาคุริหรือว่าสูงกว่าคาตาคุริด้วยซ้ำไปหรือถ้าจะเอาความแข็งแกร่งตามตำแหน่งที่มันน่าจะเคยเป็นนะครับผมก็คือแฟนๆเนี่ยเขาวิเคราะห์กันไว้ว่าคิงเนี่ยนะครับน่าจะเคยเป็นอดีตพัสดีของอิมเพลดาวถูกปะระดับพัสดีของอิมเพลดาวเนี่ยนะครับผมก็น่าจะต้องระดับใกล้เคียงกับพลเอกหรือไม่ก็ระดับพลเอกเลยแหละครับถูกไหมหรือถ้าคิงอาจจะไม่ได้เคยเป็นพัสดีก็ได้แต่ด้วยความที่ว่าคิงเนี่ยนะครับผมมีตำแหน่งสูงถึงเป็นทหารเอกมือหนึ่งอะเป็นภัยพิบัติที่โหดที่สุดของไคโดครับผมมันก็ต้องระดับแบบเทพมากๆอยู่แล้วเลยครับเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยคิดว่าซันจิฝีมือในตอนนี้ยังไงก็ยังสู้คิงไม่ได้นะครับแต่เก่งขึ้นจากเดิมเยอะไหมตอบเลยว่าเยอะมากๆนะครับแล้วซันจิจะเป็นอะไรจากการโจมตีของคิงไหมตัวของผมเองเนี่ยคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องบาดเจ็บในระดับกลางถึงระดับมากเลยครับคงไม่ใช่ว่าแบบลุกขึ้นมายืนเฉยๆแล้ววิ่งไปสู้กันต่อได้เลยก็คงต้องมีนอนค้างอยู่แป๊บหนึ่งแล้วแบบโอ้ยเจ็บว่ะสักแป๊บหนึ่งอะไรแบบนี้สัก 2-3 ช่องแล้วค่อยลุกขึ้นมาให้เห็นถึง damage ที่โดนไปหรือถ้าอาจารย์โอดะเนี่ยนะครับจะเขียนให้ว่าโอ้โหคิงมันเก่งเวอร์มากๆเลยเนี่ยซันจิก็อาจจะหมดสติไปเลยครับแต่ถามว่าซันจิจะตายไหมซันจิจะถูกแบบโอ้โหเจาะรูผ่าเป็น2ท่อนเลยไหมอันนี้ผมคิดว่าคงไม่ครับเพราะว่าชุดของเจลมาเนี่ยนะครับผมก็มีการป้องกันมีเทคโนโลยีที่ดีแต่แบบว่าคิงเนี่ยเจตนาจะฆ่าเลยจริงๆนะอันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าคิงไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ซันจิน็อก คิงเนี่ยต้องการจะผ่าซันจิเป็น2ท่อนจริงๆนะครับแต่คิงจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยคงต้องรอดูกันอีกทีนึงแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในระดับกลางๆนะความบาดเจ็บเนี่ยคงไม่ได้ถึงขนาดที่หนักจนแบบจะตายสู้ไม่ไหวหายจากไฟนี้หายไปจากสงครามที่โอนิกาชิมะเลยคงไม่ขนาดนั้นแต่เรียกได้ว่าก็ไม่ได้แบบไม่เป็นอะไรเลยนะครับก็ต้องเจ็บหนักเหมือนกันแหละเพราะคิงก็โจมตีมาอย่างรุนแรงอ่ะแล้วไม่ได้คิงโจมตีในร่างธรรมดาด้วยคิงได้กลายร่างเป็นเทอราโนดอนมาเลยนะครับผมแล้วก็พุ่งมาด้วยความรวดเร็วผมก็คิดว่าซันจิเนี่ยไม่น่าจะรับการโจมตีนี้ได้อย่างสบายนักแน่นอนครับยังไงก็ต้องเจ็บอย่างแน่นอนแล้วถ้าจะลุกขึ้นมาสู้กันต่อล่ะซันจิยังไงเนี่ยผมก็คิดว่าไม่ชนะอย่างแน่นอนเหมือนกันแหละครับผมเพราะว่าคิงเนี่ยดูจะเกินมือไปมากๆเลยแต่ถ้ามีโซโลเข้ามาช่วยด้วยเนี่ยอาจจะเป็น fight คู่นะครับผมเป็นโซโลซันจิลุมคิงอันเนี้ยอาจจะพอได้เพราะผมคิดว่าระดับซันจิในตอนเนี้ยนะครับผมก็คงระดับเดียวกับ6ล่องนภาหรืออาจจะสูงกว่าอาจจะเป็นตัว top ใน6ล่องนภาอะไรแบบนี้อารมณ์แบบ X Drake อะไรประมาณนี้น่าจะสู้กันได้อยู่น่าจะประมาณนั้นนะแต่อาจจะยังไม่ถึงระดับแจ็คอาจจะเกือบเกือบแจ็คโซโลเนี่ยก็อาจจะระดับแจ็คอะไรประมาณนั้นหรือว่าระดับเดียวกับซันจิเลยไม่ก็บวกลบกันนิดหน่อยนะครับถ้าโซโลร่วมกับซันจิเนี่ยอาจจะมีโอกาสชนะคิงได้แต่ถ้าเดี่ยวๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะชนะได้นะครับและซันจิเนี่ยถูกโจมตีไปก็ต้องเรียกได้ว่าเจ็บหนักพอสมควรอยู่แล้วก็ต้องหาคนมาช่วยละทีนี้หัวเดียวกระเทียมลีบยังไงก็สู้ยากนะครับยังไงก็ต้องขอให้ซันจินะครับผมได้โซโลเข้ามาช่วยด้วยเถิดหรือถ้าไม่โซโลเนี่ยก็ขอให้คนอื่นมาช่วยกันละกันนะครับเพราะโซโลตอนนี้ก็ว่างอยู่อะมาช่วยจัดการที่ดีคิงเนี่ยจัดการมันไปเลยนะครับผมแล้วทางตัวอื่นเนี่ยก็น่าจะมีคนเข้าปะทะมันโก้จะเจอกับควีนก็ได้นะก็เป็นไปได้เหมือนกันก็ต้องรอดูกันว่าคู่ต่อสู้แต่ละคนเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างแต่คู่ต่อสู้ที่เราเห็นมาแล้วตอนนี้นะครับผมก็คือบิ๊กมัมเจอกลุ่มหมวกฟางไคโดเจอมิงหมาแมวแล้วก็ก้าวปอกดาบแดงนะครับผมโดยมิงส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้ไปเจอกับแจ็คถึง5คนนะตัวหลักๆของมิงเนี่ยไม่รวมอินุอาราชิกับเนโกมาโมชิที่อยู่ในก้าวปอกดาบแดงก็ไปเจอกับแจ็คเรียบร้อยแล้วคิงก็ซันจินะครับผมเหลือควีนเนี่ยไม่รู้จะสู้กับใครก็ต้องรอดูกันไปแล้วก็ยังมีตัวที่เป็นปริศนาอีกหลายตัวเลยนะในฝั่งของไคโดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น6ล่องนภานะครับผมหรือว่ารวมไปถึงทางฝั่งของนัมเบอร์ต่างๆด้วยอ๋อแล้วก็มีคู่หนึ่งที่น่าจะต้องสู้กันไปยาวๆเลยนะครับนั่นก็คืออุนติกับยามาโตะนะครับผมคู่นี้ก็น่าจะซัดกันสนุกครับรอดูกันได้ในวันนี้นะครับผมก็คงขอจบการวิเคราะห์แค่นี้และขอสรุปเอาไว้ว่าซันจิเดี่ยวๆนะครับผมไม่สามารถสู้คิงได้อย่างแน่นอนและซันจิเนี่ยต้องได้รับความบาดเจ็บในระดับที่กลางๆหน่อยแหละคงไม่แบบสบายใจหรอกครับจากการถูกคิงเนี่ยนะครับผมพุ่งชนแล้วก็เอาปากแทงเข้าไปเนี่ยยังไงก็ต้องเจ็บในระดับหนึ่งเลยครับนี่คือสรุปในวันนี้นะวันนี้หมดเวลาลงแล้วถ้าผิดพลาดประการใดกระผมคงต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างก็ลองมาแชร์กันได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องแบบยึดความเห็นของผมคนเดียวเพราะนี่มันเป็นความเห็นของแค่คนคนเดียวอะยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกมากันนะครับผมวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ